4 จตุรอาชาแห่งวันสิ้นโลก เป็นบุคคลในหนังสือวิวรณ์ในพันธสัญญาใหม่ของพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นวรรณกรรมเกี่ยวกับวันสิ้นโลก ที่เชื่อกันว่าเขียนโดยยอห์นแห่งปัตมอส และโดยทั่วไปถือว่ามีอายุย้อนไปถึงประมาณคศ 95 มีการพาดพิงถึงที่คล้ายคลึงกันในหนังสือเอเสเคียล และเสคาริยา ในพันธสัญญาเดิม ซึ่งเขียนขึ้นประมาณ 6 ศตวรรษก่อนหน้านั้น แม้ว่าข้อความจะระบุเพียงชื่อของจตุรอาชาคนที่ 4 แต่คำอธิบายที่ตามมามักระบุว่าพวกเขาเป็นบุคคลแห่งการพิชิต วิวรณ์ 6 กล่าวถึงหนังสือหรือม้วนหนังสือในพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าที่ถูกผนึกด้วยตราประทับ7ดวง พระเมธโปดกของพระเจ้า สิงโตแห่งยูดาห์ทรงเปิดผนึก4ดวงแรกจาก7ดวง ซึ่งเรียกสิ่งมีชีวิต4ชนิดออกมาขี่ม้าสีขาว แดง ดำ และซีด เหล่านักขี่ม้าทุกคนยกเว้นความตาย ถูกพรรณนาว่ามีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ โดยทั่วไป ศาสนาคริสต์จะตีความจตุรอาชาว่าเป็นนิมิตของผู้ประกาศข่าวการพิพากษาครั้งสุดท้าย ซึ่งกำหนดวันสิ้นสุดอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับโลก
โดยในตำนานได้ระบุเอาไว้ว่า พระเจ้าจะทรงเปิดผนึกออกมาทีละดวง เพื่อนำเอาสี่จตุรอาชาออกมาใช้ในยามที่โลกถึงวันพิพากษา โดยสี่จตุรอาชาที่จะนำมนุษย์ไปสู่วันสิ้นโลกอย่างแท้จริง เรามาทำความรู้จักกับพวกเขากันดีกว่าว่าสี่อาชาที่ว่ามีใครกันบ้าง 1. ม้าสีขาว โรคระบาด pestilence หรือ plague ในพระคัมภีร์ระบุเอาไว้ว่า ข้าพเจ้าได้ยินหนึ่งในสิ่งมีชีวิตทั้งสี่กล่าวขึ้นมาด้วยเสียงเหมือนฟ้าร้องว่า มาเถิด ข้าพเจ้ามองไปเห็นม้าขาวตนหนึ่งอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า ผู้ขี่ม้านี้ถือธนู เขาได้รับมงกุฎแล้ว ควบม้าไปอย่างผู้พิชิตที่ตั้งใจออกไปพิชิตศึก จากจตุรอาชาคนแรกก็คือโรคระบาดที่จะเกิดขึ้น และนำความทุกข์อย่างยิ่งยวดมาสู่มนุษยชาติ จากการแพร่กระจายของเชื้อร้าย จนในที่สุดเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่มนุษย์ไม่สามารถทนได้ ผนึกดวงที่สองก็จะทำงานทันที 2. ม้าสีแดง สงคราม วอ ในพระคัมภีร์ระบุถึงการมาของเขาเอาไว้ว่า เมื่อพระเมธทรงโปรดแกะดวงตราที่สองข้าพเจ้าได้ยินสิ่งมีชีวิตตนที่สองกล่าวออกมาว่า มาเถิด แล้วม้าอีกตนที่มีสีแดงเพลงก็ปรากฏออกมา ผู้ขี่ม้านี้ได้รับอำนาจที่จะนำสันติภาพไปจากโลก และทำให้มนุษย์เข่นฆ่ากัน จากตำนานดังกล่าวนั้นผู้ที่ได้ชื่อว่าสงครามก็คือ ผู้ที่นำสงครามมายังโลกมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการเข่นฆ่ากันเพื่อชิงดินแดน การรักษาอาณาเขตต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลมาจากวอร์ทั้งสิ้น เมื่อสงครามเกิดขึ้นแล้ว แน่นอนที่สุดว่าย่อมต้องมีการนำเอางบประมาณไปใช้ สิ่งที่จะต้องตามมาอย่างเห็นได้ชัดก็คือ ความอดอยากที่จะนำมาซึ่งสี่จตุรอาชาคนที่3
3. ม้าสีดำ เฟมิน ความอดอยาก ในคัมภีร์กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อพระเมธทรงโปรดแกะดวงตราดวงที่3ข้าพเจ้าได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตคนที่3กล่าวขึ้นมาว่า มาเถิด ข้าพเจ้ามองเห็นม้าสีดำตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า ผู้ขี่ม้านี้ชูตราขึ้นมาแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากสิ่งมีชีวิตนี้ว่า ข้าวสาลีลิตรละ1เดนาริอัน ข้าวบาเล่3ลิตร1เดนาริอัน แต่อย่าทำให้น้ำมันและเหล้าองุ่นเสียหาย ผู้ขี่ม้านี้เป็นตัวแทนของความอดอยาก ดังจะเห็นได้ว่าพอปรากฏตัวออกมาก็ขายของก่อนเลย เป็นผลพวงที่เกิดจากการทำสงครามระหว่างมนุษยชาติด้วยกันเอง จนทรัพยากรที่มีต้องหายไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งในช่วงเวลาที่มนุษย์ไม่มีอันจะกินสี่จตุรอาชาคนสุดท้ายจะปรากฏตัวออกมา 4. ม้าสีซีด ความตาย Death ในพระคัมภีร์ไบเบิลได้กล่าวถึงเขาเอาไว้ว่า เมื่อพระองค์ทรงแก่ดวงตราที่สี่ข้าพเจ้าได้ยินเสียง มาเถิด ข้าพเจ้าเห็นม้าสีเขียวหม่นตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า ผู้ขี่ม้านี้ชื่อว่าความตาย จะเห็นได้ว่าผู้ขี่ม้าตนนี้เป็นหนึ่งในอาชาที่น่ากลัวที่สุด น่ากลัวมากกว่าพี่น้องทั้งสามของตน และทรงพลังยิ่งกว่าผู้ใด เพราะสี่จตุรอาชาคนนี้จะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อทั้งสามพี่น้องออกมาอาละวาดในโลกมนุษย์เรียบร้อยแล้ว และจะเป็นผู้ที่นำพาความตายมาสู่โลกมนุษย์ในที่สุด เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจในการล้างโลก อย่างไรก็ตาม เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะหากมองถึงในแง่แห่งความเป็นจริงแล้วล่ะก็ มนุษยชาติอาจจะกำลังได้เผชิญหน้ากับเหล่าสี่จตุรอาชาอยู่จริง ๆ ก็ได้ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย การแข่งแย่งชิงดีกันระหว่างประเทศ จนเกิดเป็นสงคราม ความอดอยากที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศโลกที่ 3 หรือแม้กระทั่งความตายในปัจจุบันที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในสังคม ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตีความได้ว่าสี่จตุรอาชายังคงไม่ได้ไปไหนไกลๆจากชาวโลกเลยแม้แต่น้อยคำถามที่สำคัญก็คือ แล้วเราจะหยุดสิ่งต่างๆ เหล่านี้อย่างไร แน่นอนครับ ความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครยับยั้งได้ แต่คุณสามารถยุติสงคราม โรคระบาด และความอดอยากได้ เพียงแค่คุณหันมาใส่ใจคนรอบข้างให้มากขึ้นเท่านั้น